นักเรียนรู้ไหมอารยธรรมอียิปต์มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูพี่ก้อยในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในวันนี้ครูพี่ก้อยจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์เรื่องอารยธรรมอียิปต์ค่ะ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้อารยธรรมอียิปต์กันนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าบนสไลด์ของเรามีอะไรกันบ้าง จะเป็นรูปภาพของนักสำรวจกำลังขุดค้นพบพวกวัตถุของโบราณต่างๆ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ อารยธรรมอียิปต์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอายคุปต์เริ่มเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3,150 ปีก่อนคริสตศักราช โดยการรวมอำนาจทางการเมืองของอียิปต์ทางตอนเหนือและตอนใต้ ภายใต้ฟาโรห์พระองค์แรกแห่งอียิปต์คือรา ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา มีพื้นที่ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงปากแม่น้ำไนล์นั่นเองค่ะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าทางซ้ายมือจะเป็นรูปภาพของรานั่นเองนะคะ หรือว่าฟาโรห์พระองค์แรกนะคะ อารยธรรมอียิปต์ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของประเทศอียิปต์ ชาวอียิปต์เป็นหนึ่งในกลุ่มชนโบราณแรกๆที่ประสบความสำเร็จในการสร้างและพัฒนาอารยธรรมของตนเอง เนื่องจากมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างทะเลทรายซาฮาราทำให้อียิปต์ปราศจากการคุกคามจากศัตรูทางบก และความสมบูรณ์ของแม่น้ำไนล์ทำให้ปัญหาความอดอยากแทบไม่ปรากฏเลยค่ะ ด้วยเหตุนี้ชาวอียิปต์จึงสามารถพัฒนาอารยธรรมของตนเองได้โดยปราศจากอุปสรรคใดๆ และทำให้ได้ชื่อว่าเป็นอารยธรรมที่เป็นของขวัญจากแม่น้ำไนล์ การบริหารอียิปต์จะเน้นไปในการทางสิ่งปลูกสร้าง ด้านการแพทย์และการเกษตร ยังมีการพัฒนาด้านการทหารไปพร้อมๆกันอีกค่ะ อียิปต์มีการเสริมสร้างความแข็งแรงแก่ราชอาณาจักร โดยที่ประชาชนจะให้ความเคารพแก่กษัตริย์ หรือฟาโรห์เสมือนเป็นเทพเจ้า ทำให้การบริหารบ้านเมืองมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการสร้างสุสานของฟาโรห์หรือที่เรียกว่าพีระมิด และมีการทำมัมมี่ อีกทั้งยังมีการประดิษฐ์อักษรภาพหรืออีโรกลิฟิก และเริ่มมีการบันทึกลงบนกระดาษปาปิรุสในเวลาต่อมานั่นเองค่ะ ในสไลด์ถัดไปนะคะ จากภาพจะเป็นอักษรอีโรกลิฟิกนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นรูปภาพต่างๆที่นักเรียนได้เห็นเลยนะคะ ส่วนสไลด์ถัดไปนะคะ จะเป็นกระดาษบาบิรุสนั่นเองค่ะ จะเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะเกี่ยวกับอารยธรรมอียิปต์ ในคลิปถัดไปจะเป็นการสอนเกี่ยวกับอารยธรรมกรีก สำหรับวันนี้ครูพี่ก้อยขอลาไปก่อน พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ